ตอบคำถามครับ ขอรีวิวหุ้น Tencent หน่อยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
เรามาดู Tencent ใน Google Finance นะครับ search ไปปุ๊บก็จะเจอ Tencent นะครับ จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะแล้วก็จะมีตลาดหุ้นอเมริกาครับ แต่จะเป็น OTC อยู่นะครับ แล้วก็มี Tencent Music Entertainment นะครับ อยู่ใน New York Stock Exchange ครับ แล้วก็ Tencent Holding อยู่ในตลาดหุ้นลอนดอนครับ แล้วก็อันนี้อยู่ในตลาดหุ้นอเมริกาอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับในแต่ละตลาด Tencent ก็เป็น Holding Company นะครับ อยู่ในเซินเจิ้นนะครับ ที่เรารู้จักกันในบริษัทเกมนะครับ โดยที่มันเป็น Entertainment มีต่างๆ อีกมากมายครับ โดยที่ Founder นะครับ CEO ก็คือมาฮัวเทงนะครับ แล้วก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1998 ครับ Headquarter อยู่เซินเจิ้นนะครับ มีพนักงานตอนนี้แสนกว่าคน ที่เรารู้จักกันก็คือ WeChat แล้วก็ QQ ครับ ข่าวที่น่าสนใจใน Bloomberg นะครับ ก็จะเปิดเกมชื่อว่า Dungeon Fighter นะครับ เปิดตัววันที่ 21 พฤษภาคมในประเทศจีนนะครับ โดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเกมนี้มันจะทำให้บริษัทนะครับ turn around ในปี 2024 ครับ เรามาดู Tencent Time Frame Day นะครับ อันนี้มันก็เพิ่งทะลุแนวต้านมาได้ประมาณ 3 วันครับ แนวต้านถัดไปที่ 17.1 ส่วนอันนี้เป็นกราฟ Tencent ในฮ่องกงนะครับ ชื่อย่อก็คือ 700 ครับ Time Frame Day อันนี้เป็นวันที่มีอีเวนต์เปิดตัวเกม 21 พฤษภาคมนะครับ แล้วตอนนี้มันก็ลากขึ้นไปอยู่ในกรอบอันนี้แล้วครับ ส่วน Tencent ในตลาดหุ้นอเมริกา Time Frame Day นะครับ ก็ทะลุแนวต้านเช่นเดียวกันครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น Tencent ตอนนี้ลองคอมเมนต์คุยกันนะครับ ผม patrixtrade ครับ